ของเอสิต้มจืด ต้มจืดตำลึงเนาะจ้ะ นี่ของพ่อใหญ่แต่กินเที่ยง บักแตงน้อยลาวหน่วยหนึ่ง กับบักเขือแดงแล้วสองหน่วย บักเขือเคียแดงแล้วพี่น้อง นั่น โอ้ย ผู้บ่าวดีใจคัก ดกดก แน่ เพิ่นได้ปุ๋ยอันจุลินทรีย์แหม ดกคักอีหลี แต่ว่าหัวกะแดงช่อเดียว ช่อเดียวหัวกะแดง อันนี้หมู่หน่วยอันใหญ่บ้านเพิ่น พู้นดกดก หน่วยใหญ่เลยนี่ หน่วยใหญ่ พู้น คือหน่วยบักอือเลย นั่น หน่วยใหญ่ ใส่ละ นั่น ดกอยู่ปีนี้ ดกคัก พ่อใหญ่ลาวดีใจว่าซั่น ลาวแล่นไปบอกบักเขือเทศลาวแดงแล้ว บักแตงสามต้นก็กินบ่ทัน พุ้น หน่วยใหญ่บ่เอาเด้เดี๋ยวนี้ พ่อใหญ่ลาวไปเอาหน่วยน้อย ดอกเต็ม เพิ่นได้ปุ๋ยอันจุลินทรีย์น่ะแหม ดีดี นั่น พุ้นขึ้นไปเต็มเลย ดกคัก หน่วยใหญ่ก็บ่เก็บ